น้องเป็นนักวิ่งนะ
อุ้ยฉากในตำนาน
กระเป๋าใครอยู่ตรงเนี้ย
ดูนะ
ได้ยินเลยนะเนาะ
หน้าต่างก็ไม่ปิดเออ
เขายังไม่ทันได้ถอด
เดี๋ยวพี่มันจะมีกระรอกวิ่งออกจากประตูห้องดนตรี
กระรอกตกใจ
กระรอกนั่นแต่หัวเสียงพี่อ้อมอยู่แบบ
อยู่ข้างล่างดี
เออ
เสียง
นี่ไงขึ้นมาละ
ตำนานกระรอกหลอกสุวรรณพรนะคะ ผีกระรอก
แต่กระรอกปล่อยมันจะออกมา
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
เออ มันน่าจะไปเกาะตรงอังกะลุง
อืม
ไปแล้วหนู
นี่ไงเธอเห็นกระรอกชัด